พระเอกเรื่องเดียวเขาเกี่ยวข้องเป็นอะไรกับมิตรชัยบัญชา มิตรชัยบัญชาเล่นหนังเรื่องแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย ประกบนางเอกถึงหกคน เช่นเรวดีสิริวิไล นยนาถนอมทรัพย์ ประภาสีสาธรกิจ น้ำเงินบุญหนัก หนังออกฉายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยเอ็ด ทำรายได้กว่า แปดแสน บาท ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรายได้ที่ดีมากสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ นั่นจึงกลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่ผลักดันให้อดีตเด็กวัดอย่างมิตรชัยบัญชาได้ก้าวมาเป็นพระเอกอันดับหนึ่งตลอดกาล ผลงานเด่นๆดังๆสร้างชื่อเสียงให้กับมิตรชัยบัญชา จนกลายมาเป็นที่ยอมรับของมวลมหาชนนั้นมีมากมายหลายร้อยเรื่อง นับไม่หวาดไม่ไหว เช่นเรื่องนกน้อยกับเรื่องสิงล่าสิงในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เรื่องเงินเงินเงินในปี สองพันห้าร้อยแปด เรื่องเพชรตัดเพชรในปี สองพันห้าร้อยเก้า เรื่องแสนรักในปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็มาถึงอีกเรื่องที่ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้ได้สร้างกระแสโด่งดังให้พระเอกนางเอกคู่ขวัญมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราชกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหนังไทยก็คือ เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง มนต์รักลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เป็นหนังของผู้กำกับชื่อดังในยุคนั้น คือรังสีทัศนพยัคฆ์ที่มิตรมีส่วนร่วมในการคิดเรื่องและช่วยงานจนภาพยนตร์แล้วเสร็จ แม้ว่าจะหมดบทบาทของตัวเองแล้วก็ตาม ในเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนี้มิตรได้ร้องเพลงลูกทุ่งในเรื่องถึงสองเพลงจากทั้งหมด สิบสี่ เพลง ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ฉายในกรุงเทพได้นานถึง หก เดือน ทำรายได้เฉพาะในกรุงเทพถึง หก ล้านบาท และรายได้ทั่วประเทศมากกว่า สิบสาม ล้านบาท ปลุกกระแสมิตรชัยบัญชาให้โด่งดังมากขึ้นไปอีก และเกิดความนิยมเพลงลูกทุ่งในกรุงเทพสูงสุดเป็นประวัติการณ์ คำว่าภาพยนตร์เพลงจึงกลายเป็นลายเซ็นสำคัญของผู้กำกับอดีตคนทำเพลงประกอบภาพยนตร์ สิบหก มม อย่างรังสีทัศนพยัคฆ์ไปในที่สุด ความสำเร็จจากเรื่องมนต์รักลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ทำให้รังสีทัศนพยัคฆ์ได้สร้างหนังเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งอีกหลายสิบเรื่อง เรียกว่าเป็นหนังที่ดำเนินรอยตามเรื่องมนต์รักลูกทุ่งก็ว่าได้ คือถ้าเป็นการเล่นตลกเขาก็จะเรียกว่าขยี้มุกล่ะครับ เห็นว่าจุดพีคจุดสำเร็จอยู่ตรงไหนก็กระหน่ำทุ่มเทลงไปตรงนั้นให้สุดไปเลย แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม มิตรชัยบัญชาที่กำลังมีชื่อเสียงสุดขีดประสบอุบัติเหตุ ขณะถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทองเสียชีวิต ทุกคนเหมือนถูกค้อนที่มองไม่เห็นทุบลงกลางใจ สะเทือนสะท้านสะท้อนกันไปทุกหัวระแหง ต่อการจากไปของพระเอกตลอดกาลในครั้งนี้ แต่พอตั้งหลักใจได้ วงการหนังก็ได้สร้างพระเอกหน้าใหม่ขึ้นประดับวงการ ที่ตอนนั้นพระเอกมีเหลือน้อยเต็มทีหนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่งสำเร็จอย่างท่วมท้น รังสีทัศนพยัคฆ์ก็กำลังจะสร้างหนังอีกเรื่องก็คือมนต์รักจากใจ หนังสไตล์เพลงลูกทุ่งอันเป็นลายเซ็นเป็นจุดขายของเขา ซึ่งก็ปรากฏว่ามิตรชัยบัญชาก็มาจากไปเสียก่อน จึงได้พักโครงการสร้างหนังเรื่องนี้ไว้ พอมีการเฟ้นหาพระเอกหน้าใหม่มาประดับวงการหนังไทย รังสีทัศนพยัคฆ์จึงไม่รอช้า ปัดฝุ่นหนังที่เคยเตรียมสร้างให้มิตรมาเป็นพระเอก คือเรื่องมนต์รักจากใจ แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อชายคนหนึ่งปรากฏตัวเพื่อแสดงเป็นพระเอกเรื่องนี้มีนามสกุลเดียวกับมิตรชัยบัญชา รังสีทัศนพยัคฆ์กลายเป็นป๋าดันเปิดตัวพระเอกหน้าใหม่ของเขา ผู้ชายคนนั้นก็คือ ชัชชัยบัญชา หนุ่มนักเรียนนอกที่มิตรชัยบัญชารักและห่วงเป็นหนักหนา ชัชชัยบัญชาคนนี้เป็นน้องชายของพระเอกมิตรชัยบัญชา บางข้อมูลบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง บางข้อมูลบอกว่าเป็นหลานชายของมิตร เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่จังหวัดเพชรบุรี สำเร็จการศึกษาด้านโทรทัศน์จากดอนมาร์ตินคอลเลจประเทศสหรัฐอเมริกา ที่จริงแล้วชัชชัยบัญชาคนนี้อยากเข้าวงการหนังมาตั้งนานแล้ว แต่มิตรผู้เป็นพี่ชายไม่สนับสนุนเส้นทางสายนี้ อยากให้เขาตั้งใจเรียนมากกว่า ถึงขนาดส่งให้ไปเรียนไกลถึงปีนัง ที่ปีนังนี่เองที่ชัชชัยบัญชา ซึ่งตอนนั้นเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดี ได้จัดตั้งทีมฟุตบอลขึ้นในชื่อทีมว่าไทยสติวเดนส์ตระเวนแข่งกับโรงเรียนต่างๆ ทั่วปีนังและมาเลเซีย พอจบจากปีนัง มิตรได้ส่งให้ชัดไปเรียนต่อไกลออกไปอีก คือที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยชัชชัยบัญชาเลือกเรียนด้านจัดรายการโทรทัศน์ เรียนอยู่ที่ประเทศอเมริกากว่า สาม ปี มิตรก็มาจากไปอย่างกระทันหันและตลอดกาล เมื่อชัดเรียนจบแล้ว เขาจึงตัดสินใจเข้าสู่วงการหนัง โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้กำกับมือทองแห่งยุค คือรังสีทัศนพยัคฆ์ผู้กำกับหนังดังเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง จึงได้มาแสดงหนังเรื่องมนต์รักจากใจปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่เรื่องนี้ไม่อาจเทียบรัศมีมนต์รักลูกทุ่งได้เลย หนังไม่ประสบความสำเร็จเจ๊งราบคาบ ทางด้านชัชชัยบัญชา พอพบว่าหนังที่ตัวเองเล่นเป็นเรื่องแรกไม่ประสบความสำเร็จ มันจึงกลายเป็นหนังเรื่องเดียวของเขา ชัชชัยบัญชาตัดสินใจออกจากวงการหนังไป และไม่ยอมรับงานแสดงอีกเลย ส่วนรังสีทัศนพยัคฆ์หลังจากผิดหวังจากหนังเรื่องมนต์รักจากใจ เขาก็ยังสร้างหนังแนวเพลงลูกทุ่งอีกหลายสิบเรื่อง เช่น เรื่องมนต์รักนักรบ เรื่องบัวลำพู ในเรื่องบัวลำพูนี่เองที่ได้กลายเป็นแบบฉบับของภาพยนตร์เพลงอีสาน ที่ส่งผลให้นางเอกหมอลำจากอุบลราชธานี อย่างอังคนางคุณชัย มีชื่อเสียงโด่งดังจากการร้องเพลงประกอบหนังเรื่องนี้ และนี่คือเรื่องราวบางแง่มุมความเป็นมาของพระเอกผู้มีนามสกุลเดียวกันกับมิตรชัยบัญชา ที่เราได้นำมากำนันหัวใจแฟนๆที่ได้เรียกร้องถามไถ่กันเข้ามา ชัชชัยบัญชา ขอให้มีความสุขอยู่รอดปลอดโรคกันทุกท่านนะครับ